อันนี้เป็นเวลา คอยค่ำลงแลง มีหลานน้อยบ้านปร้อย เพิ่นกำลัง ตำข้าวอ้าวได้เวลากลับแล้ว ตำสองคนกันแล้วไวแหละ ว่าบรรยากาศตอนนี้ มืดครึ้ม เฮือนหูเพิ่นเห็นแต่เฮือนหูแต่บ่เห็นคน มีแต่ตัวตุ้ยๆเลยนะตัวใดก็ สบายดีสบายดีท่านผู้ชม มาต่อกัน EP 2สำหรับบ้านปลอยเนาะ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆคือประชาชนเพิ่นกำลังตำข้าวกิน เนื่องจากว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่บ่มีไฟฟ้า แต่ว่าบ้านเฮือนเพิ่นหลังใหญ่แน่นหนาถาวรนี่เป็นเฮือนไม้เนาะทางด้านหลัง แต่เสียอย่างเดียวว่าบ่มีไฟฟ้า ประชาชนเพิ่นก็ยังได้ตำข้าวกินอยู่ ทางด้านหลังก็คือ สองแม่ลูกเนาะเพิ่นกำลัง ตำข้าวกินยามบ่ายๆทีมงานเราสังเกตเพิ่นตำได้หลายครกแล้ว 3-4 ครกแล้วเพิ่นตำไปกินหลายมื้อเลยเด้ ภาพบรรยากาศยามแลงโอ้บ้านเฮือนสงบร่มเย็นดีช่วงนี้เป็นช่วงอากาศหนาวก็ลมค่อนข้างแรงนะ อันนี้เป็นเวลาคอยค่ำลงแลง ทีมงาน วิถีชนบทเรา ก็สิได้เดินทางกลับไปที่พัก แต่ว่าก่อนกลับที่พักนี่สิ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่าโซนนี้เป็นโซนที่แบบ ค่อนข้างสวยงามที่สุดเลยโซนนี้ ทีมงานเราสิถ่ายให้เบิ่งทางนี้แล้วก็สิ กลับไปที่พัก ถือว่าน่าจะพักอยู่เขต เมืองนอง ในมื้อนี้น่าจะพักอยู่เมืองนอง นี่พ่อเฒ่าเพิ่นมาแต่อัน บังไม้ไผ่ที่มาลาม น่าจะเอามาจักสานบ่แม่นมาลามแนวกิน นี่หลานน้อยบ้านปร้อย เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นกำลัง ตำข้าวยามบ่ายๆ สองเอ้ยน้องตำข้าว ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เนี่ย ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เนี่ย
บ่
ยังบ่ได้เข้า
โรงเรียนจังหวัด
บ้านนี้มีโรงเรียนได้เนาะ บ่มีครูสอนบ่ มี
จูนไหว้ตาหมดเลย
อันนี้วัน มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียน
ไปหมดที่ห้าคนไป
ห้าคนไปหมดเลยโอ้ห้าคนได้ เข้าโรงเรียนเบิดเลย <laughs>
แต่เฮียนอนมันก็แนนดูแล้ว
อันนี้ก็ร้านบ่เนี่ย
อันนี้ก็ลานไทยลาน พอมันเป็นหลานมันก็
โอ้
ลานคือกัน
พ่อเราเป็นหลานเจ้าเนาะ
เออพอมันก็
เพิ่นสิฟัด
มันเนี่ยเป็นหลานพอมันก็เป็น นี่น่ะเนี่ยดารมอน
หลังจากอัน น้องสาวเพิ่นตำกับเอื้อย มาฟัดแทนบ่เนี่ย น้องสาวเพิ่นขี้อาย น้องสาวขี้อายบ่กล้าฟัดเอื้อยมาฟัดแทน แล้ววันนี้ ตำโอ้
กายคือโอ้มอันน้องอันทายมาอันเราแบบ
ลอยตำเข่า
จักปีแล้วนี่ฮอดบ่10 ปีบ่ฮอดเนาะ
ทำเหลือนาง
หก ประมาณ6 ปี7 ปีเนาะจำนี่ ประมาณ6 ปี7 ปี วันนี้วันอาทิตย์เพิ่นบ่ได้เข้าไปโรงเรียน ไม่ยังอันนั้นไม่เท่า
ตั้งโจมันมีหนักเนี่ยละโห
บอนบ่
ที่ ละไม้
หน่อไม้โอ้บางหลามหน่อไม้
ไม้พาง
หน่อไม้พาง ถ้าบรรยากาศตอนนี้ มืดครึ้ม บรรยากาศมืดครึ้มคือฝนสิตกตอนนี้ฝนเริ่มมา ลงเม็ดแล้วโอ้ตากหน่อไม้บ่ฮะ โอ้ จักคนเลยลูกคนเนี่ย
จักคนละลูกเจ้านะ
สี่คนเลยโอ้ คนนี้แห่งคักแล้วต่ำหุ่นต่ำสิ้นเนี่ยแห่งงามเลยเพิ่น แต่บ่เห็นเพิ่นต่ำมื้อนี้เพิ่นต่ำเทิงเฮือนพุ่นเลยเนาะ
ไม่เอา
เทื่อนึงเหรอพ่อทางนะ จะไปเทื่อนึงละ ไปทางใดเนี่ย
ดูแล้ว เพิ่มมันนั่นแหละ
ไป ภาพรวมของบ้าน เฮ้ยเพิ่นสิตั้มหูบ่ฮะ เกียมตั้มหูบ่ฮะ โอ้นางขี้อายหั่นแหละเนาะ โอ้บ่ฮู้เพิ่นลอยไปตักน้ำยามใดบ่เห็น เพิ่นมาแต่ตักน้ำ โอ้เอ้ยโอ้ยบ่ได้เอาขนมมาให้เรานี่เว้ยนี่ ป้าอะไรขนม
เด้อลูกเด้อ
เออฟัดเลยฟัดเลย สองแม่ลูกวันนี่ ลูกบ่
ลูก
เออลูกสาวเพิ่น ลูกตำแม่ฟัดเนาะ เอ้ย ลูกสาวเอ้ยเพิ่นกำลังตำข้าว เอ้ยเพิ่นก็ฟัดข้าวอยู่พี่นี่ นี่เพิ่นฟัดข้าว มาแต่ให้แล้วตามเขาบ่ ตามเข้าเลยไปห้ามน้ำบ่เนี่ย ห้ามน้ำเลย เฮ็ดกินแรง เวียกหลายเนาะ
เรียกลาย
หลายเวียกเนาะ เด้เพิ่นไปตั้งน้ำนะเฮ็ด อ๋อ สองแม่ลูกตำข้าวยามแลง
แบบไหน
สองแม่ลูกบ่นี่กะ สองแม่ลูกบ่โอ้ นี่ก็สองแม่ลูกเพิ่น ตำสองคนก็แล้วไว้แหละ บ้านเพิ่นบ่มีไฟฟ้าเด้ ไฟฟ้าบ่มีเนาะ ตำเอา ไฟฟ้าบ่มี แต่ว่าเฮือนซานบ้านช่องนี่เพิ่นนี่หลังใหญ่ได้ เฮือนไม้แน่นหนาถาวร ท้อแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าเข้ามาเพราะว่าเส้นทางมัน ลำบากเส้นทางเข้าบ้านเพิ่นนี่โอ้ลำบากหลายลำบากหลาย เมื่อยแล้วเนาะ
ฮะ
เมื่อยแล้วอะเนาะ
เออเมื่อย
บ่ไหวเนาะ ทำงานหนักขนาด มาแต่ให้ตำข้าวแล้วก็ไปหาบน้ำ หาบน้ำแล้วยังมา
เมื่อยตามเขา
เฮ็ดกินหาบน้ำตำข้าวโอ้เฮ็ดว่าเฮ็ดเวียกหนักหลาย
เยอะ แล้วแต่เลย
เบิ่งบ้านเฮือนเพิ่นบ่แม่นหลังน้อยเด้ หลังใหญ่แน่นหนาถาวรเด้แถวนี้ ถือว่าอาชีพหลักๆเพิ่นก็ ปลูกมันต้น ใกล้สิค่ำแล้วนี่ตอนนี้ ทีมงานเฮาก็ยัง ปักหลักถ่ายทำ เรือนซานบ้านบ่อนนี่หลังใหญ่แถวนี้ขาดแต่ไฟฟ้า
คือบ่เห็นห้องน้ำเราเนาะโอ้กี่แก้เป็นห้องน้ำ
เยอะที่ขายก่อยบัวเอาบ่หมด โอ้ยามาหาลึกเบิดเลย
โอ้เอาหำไปเลี้ยงหมูบ่เกลือหมูบ่
อืม
เอาหำไปเกลือหมู
ทำละอลึก เนาะ ลึกภาษา
อลิก
บ่รู้ว่าอลึก
อลิกให้อาลีกินบ่
อลึกอลึก
ให้อาลีกินเนาะ
อลึกให้อาริ อาริก
แล้วได้บัดนี้เนาะ
เมื่อมเนาะ
แล้วบ่บัดนี้ แล้ว
เก็บเขากากก็ถือว่าแล้วแล้ว
ข่าวจั่วบ่มุ่นเด้
บ่มุน
ธรรมดาเนาะกับบ่มุ่นเด้เม็ด ตามทุกมื้อได้ชีวิตประจำวันคนนั้นนะ
เช้าแลง แค่บ่ตำตอนเช้าก็ตำตอนแลง
บ้านนี้เป็นบ้านใหญ่หลาย เด็กน้อยก็หลายบ้านนี่ ถือว่าเด็กน้อยก็ได้รับการศึกษาเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่มีโรงเรียน แล้วก็มีครูสอนประจำอยู่
บ้านมาโลใจโล บ้านโลให้ก็เลี้ยวจ้า
เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะเบิ่ง ประชาชนเพิ่นตำฮูก เห็นแต่เฮือนฮูกแต่ว่าบ่เห็นคนตำเลยตอนนี้ นะ อันนี้แหละเฮือนฮูกเพิ่นแต่ว่าคนตำเนี่ยบ่อยู่ เฮาสิไปเลาะเบิ่งว่าเฮือนใดเพิ่นตำฮูก เฮือนฮูกเพิ่นเห็นแต่เฮือนฮูกแต่บ่เห็นคน ทีมงานเฮารอจังหวะที่ว่าเพิ่นมาตำฮูกแล้วก็สิถ่ายทำให้เบิ่ง เบิ่งเฮือนฮูกเพิ่นนี่น่าแปลกประหลาดเนาะ ทางตีนเหยียบ ทางตีนเหยียบนี่มีจักอัน2 4 6 8 8อัน อันนี้เป็นสิ้นมุกแต่บ่ฮู้ว่ามุกหยัง น่าจะเป็นมุกแปด หลังนี้เพิ่นตำเข้าหากันแล้วใหม่เด้อ เบิ่งหมูไก่มากินเศษอาหาร มีแต่ตัวตุ้ยๆเลยนะตัวใดก็ หากระตำเข้าแล้วไม่แล้วเนี่ย
เอาท่าเยอะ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 เลย เยอะเยอะเลย
บ่ได้ตำสิ้นบ่ บ่ตำฮูกบ่
หาบูฮูฮู
นั่นแหละ
บูฮูฉัน เยอะเยอะเยอะเลยถ่ายรูปอัน
ตำเข้า
ตากันแม่กันแย่
ใกล้สิแล้วแล้วเนี่ยเพิ่นตำเข้า ใช้เฮือนเจ้านี่ นี่บ่เฮือนเจ้า
เพื่อน นี่
นี่โอ้ ลงมาตามเข้าซื่อๆเนาะ อันนี้เอื้อยเพิ่นมาตักน้ำกิน ยามแรงๆเนาะตักน้ำห้วย เจ้าเอาไปกินเลยบ่เอ้ย กินบ่ อ้าวได้เวลากลับแล้ว
ทีมงาน